ครูสมทรง ศรีพลอย เกิดวันที่ 1 มกราคม 2499 ณ บ้านยีนาง อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต สถาบันราชภัฏยะลา เมื่อปี พ.ศ. 2539 เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2523 ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านบูเก๊ะคลูโค ประวัติการทำงาน ปี 2523 ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านบูเก๊ะคลูโค ปี 2526 มาช่วยราชการโรงเรียนบ้านปาแดรู ปี 2530 ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านปาแดรู ปี 2531 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านปาแดรู ปี 2539 ตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนบ้านปาแดรู ปี 2549 ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านปาแดรู
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้
พูดถึงคุณครูสมทรง หรือพี่สมทรงที่เรากำลังพูดถึง ผม ได้รู้จักกับพี่ทรงก่อนที่ผมจะมาปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านปาแดรู นะครับ กิตติศัพท์ของพี่ทรงนั้นก็ได้ยิน ได้ทราบ ผมโชคดี ที่ได้มีโอกาส มาทำงานร่วมกับ พี่สมทรง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่สมทรง ได้ปฏิบัติหน้าที่ เป็นคุณครูได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมภูมิใจมาก ที่ได้ทำงานร่วมกับท่าน ผม ได้ข้อคิด จากท่านหลายอย่าง ในการปฏิบัติงาน บางอย่างผมไม่รู้ ผมก็ได้พี่ทรงเป็นที่ปรึกษาหารือ นะครับ สำหรับ ในโอกาสที่ พี่ทรง ได้ ทำเรื่องเกษียณก่อนกำหนด พอผมรับทราบ ผมก็รู้สึกเสียดาย แล้วก็ รู้สึก ว่าโรงเรียนบ้านปะแดรู ขาดครูที่มีคุณภาพไปอีกท่านหนึ่ง แต่เมื่อเป็นความประสงค์ของท่าน ผมก็ ยินดี นะครับที่ พี่ทรง ได้ใช้เวลา ในช่วงสุดท้ายของชีวิตอย่างมีความสุข ผมเชื่อว่า พี่ทรง ของเรา จะอยู่ในความทรงจำของ ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนครูตลอดจนชุมชน ได้ไปอีกนานแสนนาน และ เรื่องที่สำคัญที่สุด พี่ทรง จะต้องเป็นครู ของ ลูกศิษย์ เป็นครู ของ โรงเรียนบ้านปะแดรูและเป็นครูของครูทุกคน ที่อยู่ที่นี่ นะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นพี่ทรงได้แสดงออกถึงความรักความเมตตาต่อลูกศิษย์ เป็นที่พึ่งของน้องๆเป็นที่ปรึกษา ระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมีครั้งใด ที่พี่ทรงแสดงอาการ ไม่พอใจ รุ่นน้องไม่พอใจเรื่องเพื่อนร่วมงานพี่ทรงไม่เคยแสดงกิริยาแบบนั้นออกมา แม้ว่าบางครั้งท่านอาจจะไม่พอใจบ้างแต่ท่านเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้ดีมาก นะครับพี่ทรงจะเป็นครู ที่ดีตลอดไปและทุกคน เรียกพี่ทรง ได้เต็มปากเต็มคำว่าครูสมทรง ผมก็ขอให้ท่าน ได้ใช้ชีวิตในบั้นปลายกับครอบครัวอย่างมีความสุข นะถ้ามีอะไรที่ผมจะ ขอความปรึกษาหารือผมก็จะไปหาท่านที่บ้านเพราะบ้านของท่านนั้นอยู่ใกล้กับบ้านของผมเองนะครับโอกาสนี้ก็ขอให้พี่ทรงมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ
ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ผม นายอิสมาอิล บะลวง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปะแดรู คือมีความประทับใจและ ภูมิใจที่ได้พบ กับท่านคุณครูสมทรงศรีพลอย ซึ่งนับว่าเป็น คุณครูที่น่านับถือและก็ เคารพอย่างยิ่ง และก็เป็นปูชนียบุคคลคนหนึ่ง ที่ คุณครูรุ่นหลังที่จะเอาเป็นตัวอย่างได้ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ เสียสละตลอดที่ผมได้มารู้จักกับท่าน ที่ผมมาปฏิบัติที่โรงเรียนบ้านปาแดรูประมาณ1 ปี ผมดูแลท่านเป็นคนที่เสียสละสูงแล้วก็เป็นคนที่เก็บอารมณ์ แล้วก็สามารถที่จะ ช่วยเหลืองานต่างๆได้ ดังนั้นครูสมทรง เป็นบุคคลที่ พวกเราที่เป็นน้องๆ ต้องดูเป็นตัวอย่างให้ได้เพราะว่า ท่าน ดูแล้วท่านมีอายุมากแต่ว่าท่านยัง ทำงานปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดียิ่งแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงด้วยนะครับ ในโอกาสนี้ ผมขอให้ ครูสมทรง ศรีพลอยครับ จง มีความสุข ในบั้นปลายชีวิตและก็ขอให้องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงคุ้มครองท่านให้ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆขอให้ครูสมทรงอยู่ในอีมานตลอดชีวิตวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ด้วย รัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป